กูมากับถุงปนถุงใหญ่เป็นชายกันได้กูโดแฟนมึงเธออยากจะเรียกกูว่าพ่อ 'cause she got that good throw 2020 and I'm bringing that pressure บอกว่าเลยมึงยังไม่ special ชีวิตกูของมันก็ยังไม่ใช่ paper แล้วกูวิ่งตามกันแต่ paper พวกมึงแค่อยากจะมาแทงข้างหลัง กูไปตึงไหนให้มึงดูเซ่กูอยากจะแทงแฟนมึงจากข้างหลังไอ้นี่มี a piece of that pussy และกูอยู่ในคลับ with a big booty bitch มึงอย่าลืมคิดเชดีดีดิให้ของกู cold ทำให้กู sick Draco finna pull up your click. Bitch, you whatever you want. Bitch, you whatever you want. กูนั้นแทบไม่อยากจะพูด กูให้เธอเอาไปถึงคอพูดถึงเงินแสนมัน you know นั่นมัน basic กูขี้เกียจโชว์ two stone on Freddy กูไม่อยากโชว์ I got Freddy on Freddy เด็กกระโปโลไม่อยากได้แค่ study เอ้ย I fell in love with the bank พันมึงยังไม่มีให้มึงนั้นไปหามาก่อน I feel the bank พันดูอิงกายกรรมให้มึงเรียกกูว่าฆาตกร และกูไม่อยากจะจำเพราะที่กูอยากทำมันก็มีแค่กูนั้นจะนอน เฮ้ย แต่ว่ากูยังไม่นอน What happened to keeping a gangster? What happened to keeping it street? แล้วมันรู้สึกยังไงตอนพวกมึงไม่มีตังค์มึงคงได้รู้สึกสักที
ดูไลฟ์ก่อน เดี๋ยวไปหาเมียฟังเสียงออกออกต่อโอ้ น้องออกออก เฮียนี่
Bitches on me ไอ้สัสพวกมึงแค่อยากจะมาแทงข้างหลัง กูไปตึงไหนให้มึงดูเซ่กูอยากจะแทงแฟนมึงจากข้างหลังไอ้นี่มี a piece of that pussy และกูอยู่ในคลับ with a big booty bitch มึงอย่าลืมคิดเชดีดีดีให้ของกู cold ทำให้กู sick Draco finna pull up your click yo Let's go. Let's say I'm dirty. I'm front third. ความไม่ชอบตอนกูพับพิวมันทำให้ร่างกายกูน่ะ burn มึงก็เลี้ยวกาดิอ่ะ yeah I'm burning I'm turn เด็กมันเลิกทำเป็น trap อ่ะแล้วเก็บนี่กูเดิน กูยังไม่แค่ยินเพลงอ่ะยันแม่กูมีเงิน และตอนที่กูนอนไม่หลับอ่ะยันแม่กูต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และกูไม่รับโทรศัพท์เพราะกูนั่งนับดักเพลิน และ verse นี้มันร้อนในสัตว์ I'm a นั่งดับเพลินอ่ะ I'm about to the party แดก Hennessy กูไม่ชอบจิบคอดีอ่ะถ้าอยากให้กูนั้นเป็นสามีกูให้เธอไปที่สหามิดอ่ะ ไม่ใช่ playboy มันก็คอดีเห็นพวกมึงแล้วกูแม่งฮอดีอ่ะ search ชื่อกูได้ใน Safari อ่ะกูชอบความเหมือนบ๊อบมาเลยอ่ะเห็นมันอยากนั่งอยู่บนวาร์แต่ก็ยัง Money และมึงต้องหาอีกไม่ต้องมองกูเป็นปัญหาแล้วกูเด็กบ้านนอกธรรมดาไม่ได้เกิดเป็นเทวดาแต่กูได้เป็น trap อยู่อเมริกากูไม่รู้จากเวลาข้อมือกูแต่ก่อนไม่มีนาฬิกามึงก็รู้ทุกเวลากูคืออัศวินรัตติกาลเหมือนว่า feel กูจะมากูเลยไปรับเช็คที่ธนาคารแล้วกูลืมแล้วเมื่อวานเพราะกูมัวแต่ยุ่งอยู่กับเงินล้าน ดูดดอกครับกูไม่ดูดเป็ดแล้วกูบิดสุดปลอกตอนที่กูดูดเสร็จ21บอกว่ากูไม่ชอบตูดเด็กฉันว่ามึงไปดูดมากูฮิตจะบองดูดเป็ดอ่ะดูดตุยอ่ะให้เมียมึงดูดคุยอ่ะเฟี้ยวเหรอมึงอยากคุยอ่ะน้ำลายมึงแม่งไม่ต่างกุยอ่ะ และในวินาทีที่กูกำลังขึ้นชาร์จที่ดูเดินสกายไปตามสไตล์ขึ้นฟ้าลิ้นสองแฉกครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็เออกูของแต่เพชรที่ตัวกูครึ่งล้านฟันเพชรกูดึงดูดฮะใครก็บอกว่ามึงถูกกูไม่อยู่ในที่ที่มึงอยู่กูจะถูกคนแล้วก็ไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์เพราะกูไม่เคยไปขอตังค์พวกมึงอยู่โทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือบอยดูดมาดูดไอ้เดี๋ยวกูหยิบไฟแช้ถือป้องดูดโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโสกินการใหญ่มาพวกกูเป็นโจโฉ ควันกระหมองเธอควายไรครับโทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือไฟดูดมาดูดไอ้เดี๋ยวกูหยิบไฟแช้ถือป้อง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับดูสวัสดีครับคุณเอกสวัสดีการุณนะครับ เลขแรกก็คอมโบหลังๆคอมมิชชั่นหยอกหยอก
เสือกควยอะไรครับฮะมึงไม่มีใครรักเหรอฝันจริงแต่มึงเป็นใบพัดเหรอหรือว่าเป็นไวรัสไอ้สัสมึงจะโวยวายอะไรนะบอกพวกกูเหี้ยพวกมึงดีตายชักอ่ะเดี๋ยวมึงได้ไปนอนในวัดอ่ะไม่ต้องคาบเหรียญไอ้สัตว์ควยไปงับอ่ะ ไหนว่าใครมีควยอะไรวะกูไม่สนหรอกว่าใครเสพใครค้าใครจะไปเมดไปมานี่มึงคิดว่ามึงวิเศษไงฮะกูอยู่ของกูดีๆแล้วมึงคอมเมนต์อะไรวะไอ้สัตว์กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นเด็กใครฮะแต่มึงจะบ่นควยแล้วมึงเอ็ดอะไรนะไอ้สัตว์อยู่นิ่งๆปากมึงอะเก็บไปซะพวกกูไปดูดเป็ดอยู่บนมังเงกไงวะ โทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือบอยดูดมาดูดไอ้เดี๋ยวกูหยิบไฟแช้ถือป้องดูดโจ อยากทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโสกินการเจ็บกับพวกกูเป็นโจโฉ ควันกระหมองเจอควายไรครับ เด็กๆอย่าเปรี้ยวมากเดี๋ยวมึงได้เจอของ
สวัสดีครับแอดสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม อ่ะอยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับ ไป เรื่อยๆครับ รอคนระหว่างรอคนเข้ามาก็ หาเล่นเกมที่แบบไม่เคยเล่นดีกว่า จะไปเล่นค่ายต้นไม้นะครับ ระหว่างรอนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์นะครับนะ อย่าลืมกดแชร์นะครับ ค่ายลูกเสือ โอเค สบายเลย ค่ายลูกเสือซัดนี่ มึงให้กูไปเล่นอะไร ค่ายลูกเสือ เออ บ้าไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวนี้มีแต่ ปริพันธ์มันเข้ามาเร็วสุดเนี่ย เฮียอ้วนน้องโอน้องเอนี่ช้าทุกวันนี้นี่ช้าเหลือเกิน ช้าแบบช้าเกินไปนะ มันช้าเกินไปเปล่าหืม น้องเอบอกวันนี้ไม่มานะโดอ๋อโอเค สงสัยเมื่อวานพาลากนานเกินไปนะครับ เมื่อวานสงสัยพาน้องเออยู่ดึกเกินไปเรียบร้อย วันนี้อดไม่มาซะ <laughs> เอาดีจริงเหรอคุณการุณ จริงปะเนี่ย ไม่มาจริงอ่ะจบละ ไม่มีคนช่วยอีกแล้ว มีแต่เฮียอ้วนคนเดียว กับบักปริพันธ์มาไปไป จริงโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อยู่ได้นะครับอยู่คนเดียวให้โดก็อยู่มาแล้วอ่ะกลัวอะไรใช่ไหมล่ะ แต่มีคนอยู่ด้วยก็ดีแค่นั้นเลย จานอ้วนไปไหนไม่รู้ดิ นะครับบอกกูมาเร็วๆกูยังไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย จะให้มาเร็วเพื่อ อะไรอ่ะ ให้มาเร็วๆแต่ว่าคนบอกอ่ะไม่อยู่ จะอีเอ้า โอ้ย การุณมึงตัวกู ไหนบอกน้องเอไม่มา ที่นี่ เหลี่ยมนักเน่ แบบนี้มันหลายเถื่อแล้วนะครับมันหลายเถื่อแล้วเด้อนี่ เดี๋ยวมา บิ๊กบอก จบพอไม่เล่นละเกมเนี้ย ได้ยินเสียงคนบ่นถึง เอาความจริงก็แบบเข้ามาแต่แรกแล้วก็บอกใช่ไหมล่ะเข้ามาแต่แรกแต่แบบทำทรงเงียบไง ทุนหนาแท้มือนี้เฮ้ยแน่นอน หนามันหน้ามึงเลยครับทุนกูนะ หยอกหยอกครับหยอกครับคุณอาร์ตสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอาร์ตสวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้แชร์ลงกลุ่ม Telegram ไปมันบอกว่าแชร์หาพ่อมึงเหรอมันว่า นะครับ ก็งงเหมือนกันว่าแบบ เอ้ากูแชร์ไม่ได้เหรอแล้วมึงชวนกูเข้ากลุ่มทำไมกูไม่เข้าใจ เมื่อกี้แชร์ลงกลุ่ม Telegram ไปมันว่า แชร์ไว้ฝากพ่อมึงเหรออะไรอ่ะ แล้วมึงจะชวนกูเข้ากลุ่มทำไมอ่ะไม่ให้กูแชร์ คนเราแปลกชิบหาย ชวนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อุ้ยวาย อุ้ยมาถึงก็800เลยว่ะ ไม่จริงอะโด <laughs> จริง แอบอยู่ชัวร์นะ รอให้วนก่อน ค่อยทักกันดิ สเต็ปเนี้ย รู้ทันครับ ไอโดมันรู้ทันไง สเต็ปเนี้ย จริงแล้วมึงจะดึงกูเข้ากลุ่มทำไมพอกูแชร์เตะกูว่าเออ อะไรของเขาอะ ไม่รู้เขาหล่อนอะไร แบบ เชิญเอง แล้วก็เตะกูออกเองบอกกูไม่ให้กูแชร์ไม่รู้จะเข้าไปเพื่อ อืมจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าครับ พูดจริงหรือว่าตัวไปงั้นแหละ5 เท่า3,600อุ้ย ผ่านเลเวล1ยืนยัน อ้าว มีผ่านเลเวลด้วย ต่อดีครับรออะไรอ่ะ เกมแบบนี้เราชอบด้วยดิเก็บไปเยอะๆเนี่ย อ้าวอ้าวลบทำไมอ่ะ เออแล้วเราลบทำไม พิมพ์ปุ๊บแล้วลบโอ้โหไม่ใจเลยนี่ว่ะ พิมพ์แล้วลบอ่ะไม่ถูกต้องแบบเนี้ย มันไม่ใช่นะครับพิมพ์แล้วลบอ่ะเออ พอเราไม่เล่นกิจกรรมกับมัน <laughs> สักทักส่วนตัวว่าถ้าอยู่ในกลุ่มแล้วไม่ทำอะไรจะอยู่ทำไม <laughs> พวกเหี้ยนี่มันหล่อนครับมันหล่อนอย่าไปฟังมันเยอะนะครับมันบ้าครับพวกเนี้ย เหี้ยเขาอยู่เฉยๆไม่ว่าเขาสัตว์พอเขาแชร์สักด่าเขา บอกแชร์ทำไมอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวกูตบให้ พวกเหี้ยเนี่ย กำลังจะด่ามันเลยแบบรูปโปแบบ เปิดเสื้อโชว์ท้องแบนๆสัตว์ กูต่อยทีแล้วร่วงแล้วมั้งนะ อะไรนี่ <laughs> ไม่ต้องทักแล้วยุคนี้ ไปนัวกันเลย ไปนัวกันไปเนียกันที่เดียวเลยเออโอเค อะไรอ่ะมึงตกลงมึงจะไปเนียหรือไปนัวน้องเอาดีๆดูมันจะอัพแล้วมันจะอัพเวลแล้ว อะไรคือบิเนียน้องชาย ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคน3แชร์พอนะครับนะกดติดตามช่องกดแชร์3แชร์พอดูรอแม่งอัพเลเวลก่อน ถ้ามันไม่ดีก็ไม่รอนะเคยเข็ดละเข็ดกับมังกรรอบนั้นมากจริงๆนะครับผมเข็ดกับมังกรรอบนั้นจริง อัพเวลอีกแล้ว ครับ อะไรของเขาอ่ะ งงๆอัพแล้วได้อะไรอ่ะ ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวายนี้สวยนะ ทำเล่นวายนี้ได้การอยู่ มันไปเอาข้อมูลเราดึงเข้ากลุ่มได้ไงดูของเทเลแกรมอ่ะ ปกติก็อยู่แค่ในกลุ่มลามากกับกลุ่มราโดก็น่าจะเอามาจากกลุ่มนั้นแหละนะครับ ไม่รู้ดิมันสุ่มๆดึงไปมั้งนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดึงมาได้ยังไงนะ ขนาดผมยังงงเลยนะครับชอบอารมณ์แบบเขาหนีพัวมาแอบเจออะไรอย่างงี้ได้ใจโอเคฟาด ไปติดเมียชาวบ้านซะแล้วอ่ะเฮียเนี่ย ไอ้นี่ มันไม่ถูกต้องนะมันไม่ถูกต้องเองทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลย เข้าใจไหมล่ะปริพันธ์มันไม่ใช่นะครับทีหลังมึงชวนน่ะคุณอัดไปด้วยนะอันนั้นถูกต้องนะครับอันนี้ไปคนเดียวมันไม่ใช่เลยนะครับ คนเราต้องอยากแบ่งปันใช่ไหมล่ะ สวัสดีครับคุณออยสวัสดีครับ คือเองไปเองเล่นไปคนเดียวเลยอ่ะ มันถูกต้องที่ไหน เองต้องชวนคนอื่นบ้างไม่ได้จะว่านะ จมอย่างอ๋อเฮียเนี่ย ล่องจมมาก็ชาเดี๋ยวกูตบ สรุปอ่านออกยังภาษาในกลุ่มอ่ะ กูอ่านออกกูก็เป็นยอดมนุษย์แล้วแหละสัตว์กูเป็นคนไทย แม่งพิมพ์ภาษาอะไรมาก็ไม่รู้ จริงแอบไปไม่ชวนนะเอ้าไอ้นี่จะไปจริงซะละกูพูดเล่นครับ แล้วมันจะไปจริงด้วยดิ โหมด โบนัสฟีเจอร์ทิกเกอร์100 เหรียญโบนัสสำหรับการผ่านรีวิว อะไรอะ งงวะ คือมันต้องการอะไรวะเกมเนี้ย แต่ปั่นมาตั้งนานก็ยังไม่ได้กำไรแล้วก็ยังไม่ขาดทุนนะ ครับปั่นมาเนิ่นนานเนี่ย เมื่อวานมีใครได้ถอนไหมครับนะใน คนดูตอนเนี้ย นะครับเมื่อวานมีใครได้ถอนไหม ลาได้บอมือนี้โอ้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย ไปซะไป ล่องลา แต่บอกให้กูมาเร็วเพื่อ ลุงงี้กูมานู่นแหละ6 ทุ่มอะ ไปดูบอลดีกว่า ถ้าบอกลา วันนี้ไม่ขึ้นแล้ว ทำไมหรอ <laughs> ล่องทำไมหรอ เดี๋ยวนี้ฮัดเล่นลิ้นเนี่ย ขอมาแทนลาได้ไหม <laughs> ไอ้นี่ปริพันธ์ ลูกพี่มึงเสียไปใส่หึ ลูกพี่เองหายไปไหนน้องชาย ผมครับได้ถอนเมื่อคืนหมายถึงถอนเครดิตฟรีใช่ไหมคุณอาร์ต บอกว่าถอนเรากูตบนะ บอกไว้ก่อน แค่นี้เล่นมันรู้เรื่อง สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆไลฟ์สดแจกเครดิตฟรีง่ายๆนะครับได้กันทุกคนนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเนาะนะครับใครอยากได้เครดิตฟรีไลฟ์สดนี้ก็ทำกิจกรรมแชร์ได้เลยนะครับ3แชร์พอนะเคงั้นไม่เล่นละมึงโดนมารับมุก <laughs> ก็กูรู้อ่ะมึงจะเล่นมุกอะไรอ่ะไม่เอา อันนี้เขาเล่นบ่อยละ ขออนุญาตเลยนะครับบางโดนรั่วเปล่าหายกิฟเลย หายคู่ปะเนี่ย หายไปพร้อมไอซีใช่ไหม โดแม่งเถื่อนจะตบคนดู <laughs> ก็ดูมันเล่นดิครับ มันจะเล่นมุกเก่ากึกอีกละ หนูได้ปั่น2ทีหมด <laughs> เครดิตฟรี50เรา2ทียังไงอ่ะกดทีละ25บาทเหรอ2ทีหมด ไอ้ดอนมาเดี๋ยวนี้ เป็นเจ้าพ่อเทเลแกรมทุกกลุ่มโอ้ย ล่องเจ้าพ่อเทเลแกรม แต่มันไม่เคยแชร์คนดูมาให้ได้เยอะๆเลย อะไรอ่ะล่องเจ้าพ่อเทเลแกรม รู้อยู่ปริพันธ์รู้อยู่ชื่อดอนครับนะ แต่บอกให้มันไปแชร์ไม่เคยจะเพิ่มล็อกคนดูอ่ะเด้งช้าเหลือเกิน เซ็งอยู่นะบางทีอ่ะ ดีจ้ะ ว่าจะให้วิดีโอสอนมันได้ครับเอ้ยมันได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วครับคนดูมันได้อยู่แล้วนะ เรื่องนี้ดูมันถนัดเลยดิสอนปั่นอ่ะ มันได้อยู่แล้วครับ เยสเยสแล้วแมนซีส่งเออร์ลิงฮาแลนด์ลงมาแล้วนะครับ ดีครับคุณสลันครับนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสักเพลงได้ปะล่ะนะครับพอดีช่วงนี้กำลังติดเลยสลัน เดี๋ยวนี้แกล่ำซ้ำนะใครอ่ะล่ำซ้ำผมเหรอ ใครอะล่ำซำผมเหรอหมายถึงผมเหรอครับ สวัสดีครับลาโดเอิบเลิฟสวัสดีครับคุณอุมาช้านะวันเนี้ย ดีครับ <laughs> ตะวันการุณน้องเอแล้วดีครับคุณต่อ แชร์ไปเลยครับนะวันนี้น่าจะได้อยู่หรอกมั้งนะครับนะฟีดดีอยู่นะครับไหลดีอยู่นะหมายถึงคนอ่ะเดี๋ยวผมไปแชร์โอเคครับคุณสลันนะครับแชร์เสร็จแล้วก็อย่าลืมกลับมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับนะ ขอเลยนะครับขอแบบขอ 200K แล้วกัน หายไปไหนแล้วไอ้ดอนไงที่ ถามหาลำอ๋อ หมายถึงปริพันธ์นะ มันได้เวลาแล้วแหละคนดูนะครับมีใครอยากดูเกมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ เรียงเกมให้ละนะครับ ขอเกมได้นะครับขอเกมได้เลยเดี๋ยวให้น้องเอเรียงเกมให้ มาจอง5โอเคกูเล่น2รอบแล้วกันตัดลองมาจอง5สภาพ ไม่ขอละ <laughs> อะไรอ่ะโอ้น้อยใจเราไปติดน้อยใจซะแล้วอ่ะ ใจเย็นครับใจเย็นเมื่อวานมันเร่งทำรอบครับมันเร่งทำรอบทำเวลา คนดูก็ไปคิดเยอะแฮะ มาจอง5 ภาษานี่ด่านไปซะตัวเฮียเนี่ยต้องโดนสักที เล่นมันรู้เรื่องเนี่ยอยากดูพุซิโอรถไฟได้ เอ้ยไปเลยดีกว่า อยู่นานละไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ อยู่ตั้ง8ปีไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเกมเฮียเนี่ย เดี๋ยวกูทุบ เพอร์ซี่อุดใช่ไหมครับเพอร์ซี่อุด ไหนนอเพอร์ซี่อุด หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอ สักครู่ครับ งงๆว่านี่ไงเพอร์ซี่อุด เดี๋ยว8ปีนี้ใครก็อ้าวเกมเมื่อกี้ไงหมุนอยู่8ปีไม่ได้กำไรสักบาท ไม่ใช่เหรอโอ้โทษทีนะครับนึกว่าใช่ แล้วเราก็คิดว่าเรื่องเดียวกันไง โทษทีครับนึกว่าเรื่องเดียวกันไง สวัสดี10คนดูนะครับนะใครเข้ามาอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ จะพากันติดคุกยกไรนะโอ้ยสภาพมันเดินยังไม่ไหวเลยใจเย็นนะครับไม่ติดหรอกล่องคงล่องคุก หน้ามันไก่กุ๊กกุ๊กนี่ก็ไม่เอา ข่อยบเขียวเดี๋ยวโอ้ใจเย็นดูสภาพมันนี่มันจะทำอะไรเราได้ ใช่ไหมล่ะ ไหลไปขอคูณเยอะๆหน่อยปลาแยกย้ายโอ้ใจเย็นครับ ล่องแยกย้ายใครเข้ามาทักทายกันได้นะครับนะอยากดูเกมอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ได้เลยเนาะ นะครับ แค่นี้เองกันพานกลัวแล้วไงเดี๋ยวพี่สีไปล่องกองปลาผี อย่าไปสนใจมันนะครับนะเฮียนั่นมันบ้าครับเฮียนั่นมันบ้า ขอลองเลย มันบ้าจริง ระหว่างรอคนก็ชิวๆแล้วก็เอ้ยไม่ดีละพอดูไปดูมาคนมันค้างนะเว้ยคนดูนะครับคนค้างดีนะแต่ว่า คนไม่ผ่านอ่ะ นะ คนยังไม่ผ่านตอนเนี้ยช่วยกันแชร์หน่อยครับช่วยกันแชร์หน่อย กดไลค์กดแชร์ให้4กลุ่มครับเอโดโอ้ขอบคุณมากครับคุณกฤษดา มองไม่ชัดเลยมองอะไรอะ อะไรไม่ชัดครับน้องเอ สวัสดีแอดโดและจองดูนะสวัสดีครับทุกคนนะครับ ใครเข้ามาขอเกมได้นะครับนะ request เกมได้เลยขอก่อนดูก่อนนะครับขอก่อนดูก่อนนะครับขอทีหลัง ดูทีหลังครับ สวัสดีครับคุณธนัทสวัสดีครับวันนี้อย่าพลาดนะคุณธนัทขอเลยนะครับนะไม่เอามาพูดทีหลังนะครับนะ แบบพยายามทำให้ทันในไลฟ์เนาะนะครับช่องผมจะไม่แบบให้ย้อนหลังนะครับนะ จริงๆนะครับพยายามแบบรับเครดิตฟรีให้ทันภายในไลฟ์เนาะ นะครับผมว่าเวลาในการแบบ กรอกแบบฟอร์ม3นาทีมันพอมันเหลือพอตัวเลยอะนะครับมันเหลือเลยอะ เวลาในการรับโปรก็เหลือๆครับ2นาทีนะครับ ผมทำเอง15วิก็เข้าได้แล้วนะครับหน้าเว็บอะถึงจะรวมกรอกยูทไปก็ประมาณ1นาทีอะ กิเลนได้ครับนะ ใครอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์มายาวๆครับ ไม่ลงว่ะน้องเอไม่ลงนะ เมื่อวาน3นาทีร้องไม่ทันกูงงนะครับบ้าไม่ใช่นะครับ3นาทีมันต้องทันดิ โอ้โห เน็ตผมช้าน่าจะไม่เกี่ยวกับเน็ตนะถ้าเวลาเข้า น่าจะแบบเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ถ้ามันเข้าจะช้า เกมพี่โดมองไม่ชัดหรือหนูตาไหลไม่ชัดหรอชัดไหมอ่ะคุณดู ลองดูดิมันไม่ชัดหรอ ผมอยู่สวนยางโอเคเดี๋ยวไปกรีดยางด้วยกันทุยนะครับ อะไรอ่ะ อ๋ออยู่สวนยางเน็ตไม่ค่อยถึงใช่ไหม โอเคเข้าใจได้ครับอันเนี้ย ลบคลิปโป๊ออกนะครับอย่าสะสมมันชันอ้วนโอ้เฮียนี่ไปดิสเครดิตกันซะแล้วไงเออ เขายังไม่พูดอะไรให้เลยเราแบบเราจัดเขาก่อนเลยอะการุณ เขายังไม่ได้ว่าอะไรให้เลยอะ ล่องคลิปโป้เออล่องคลิปโป้ เอาแค่เผาๆนะครับ50หมุนนี้ถ้าไม่เข้าก็ย้ายเกมดีกว่านะครับ ไปรถไฟดีกว่านะครับ เออมองชัดกันไหมอะถามเนี่ยยังไม่ตอบกันเลยคนดูมองภาพชัดกันไหม อุ้ย1,300เคมาดิแถวนึงอะ สวย ยัดมา ชัดนะโอเคครับน่าจะชัดนะทุกคนแชร์แล้ว โอเคครับแชร์แล้วรอได้เลยนะครับอย่าลืมส่งหลักฐานพร้อม user ด้วยนะครับใครที่แชร์ไปแล้วเนาะอุ้ยโอ้โหเจสวยๆเมื่อกี้เสียดายไม่มีคูณ ไม่งั้นน่าจะได้อยู่นะครับ ส่งหลักฐานเรียบร้อยโอเคครับนะ ถึงคนจะแบบอยู่คุยเยอะแต่ก็เงียบอยู่นะ มีให้ซื้อไหมอ่ะมันมีให้ซื้อหนูมองไม่ชัดเป็นที่เน็ตหรือเปล่าน้องอีน่าจะเป็นที่เน็ตนะถ้ามองไม่ชัดอ่ะนะครับ น่าจะเป็นที่เน็ตเด้อนะครับบอม น่าจะไม่ใช่ที่ไอโดละนะครับถ้าไม่ชัดเนี่ย ของผมถ้าไลท์ไม่ชัดก็คือมันจะกระตุกจะหมุนไปเลยนะครับถ้าไลท์ผมจะไม่ชัดอ่ะ